โอเคน้องครับเรามาดูต่อเนาะในหัวข้อที่7เนี่ยพี่ส่ายจะพูดถึงจุดสะเทินซึ่งพี่มั่นใจว่าจุดสะเทินต้องเป็นข้อสอบกลางภาคหรือไม่ก็ปลายภาคของน้องแน่นอนส่วนข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือข้อสอบคัดรับเลือกน้องเข้าเรียนมหาลัยนั้นเนี่ยไม่แน่ใจเพราะมีหลายเรื่องให้ออกโอเคปะเอาตอนนี้ก่อนจุดสะเทินคืออะไรจุดสะเทินก็คือจุดที่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์โอเคไหมสนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์พอมันหักล้างกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันมีค่าเป็นศูนย์เราเรียกจุดนั้นว่าจุดสะเทิน จุดสะเทินข้อสอบจะถามครับว่าจุดสะเทินอยู่ที่ไหนได้บ้างหน้าที่น้องจำครับว่าจุดสะเทินเกิดขึ้นได้3กรณีกรณีที่1ก็คือเกิดขึ้นในตัวนำทรงกลม ในตัวนำทรงกลมซึ่งน้องย้อนกลับไปเรื่องของสนามไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลมมีค่าเป็นศูนย์ถูกไหมครับโอเคไหมดังนั้นภายในตัวนำทรงกลมจะมีสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์เรียกจุดสะเทิน ต่อไปที่ระยะ infinity เพราะสนามไฟฟ้าสูตรคือต้องหารด้วย r ถ้า r มันเยอะๆก็คือ r มันเป็น infinity คือระยะอนันต์จำไว้นะครับ infinity คือระยะอนันต์นะระยะอนันต์ระยะอนันต์ก็จะมีสนามไฟฟ้าเป็นอะไรด้วยเป็นศูนย์ด้วยเรียกจุดสะเทิน และอันที่3ก็คือว่าในกรณีที่มีประจุ2ตัวซึ่งพี่โชว์ตัวอย่างให้มั่นใจว่าออกข้อสอบแน่นอนสำหรับข้อสอบกลางภาคหรือปลายภาคนะครับวิธีการเป็นอย่างนี้ครับถ้าในกรณีที่เป็นประจุ2ตัวหน้าที่น้องใช้สูตรครับเราจะใช้สูตรการคำนวณที่มาของสูตรคือแค่การจับสนามไฟฟ้าของประจุตัวที่1เท่ากับสนามไฟฟ้าของประจุตัวที่2นี่คือที่มาแต่พี่จะไม่พิสูจน์สูตรให้นะแต่ที่มาคืออย่างนี้เผื่อบางคนอยากจะรู้และเมื่อสุดท้ายแล้วเราได้สูตรก็คือน้องดูครับสูตรก็คือให้น้องเอา R หาร R นะครับให้น้องเอา R หาร R แล้วฝั่งนี้ก็คือเอา Q นะครับเอา Q Q หาร Q พี่ชายเขียนเป็น Q เล็กนะ Q หาร Q แล้วใส่ตัวเลขนะครับตัวนี้คือ R1 R2 Q1 Q2 จับเท่ากันครับแต่ตัว R ตัวนี้น้องต้องยกกำลัง2ด้วยและนี่ก็คือสูตรของจุดสะเทินเมื่อน้องมีประจุ2ตัวข้อสอบออกแน่นอนนะครับกลางภาคปลายภาค โอเคไหมนี่คือสูตรแล้วจะทำยังไงไปดูโจทย์ครับ มันเป็นอย่างนี้ ที่น้องจะต้องเก็ตก็คือว่า จุดสะเทินเนี่ยนะครับจุดสะเทินเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ ตรงนี้สำคัญนะมันจะอยู่ใกล้ประจุ นะครับประจุ ค่าน้อย ประจุค่าน้อยมันจะอยู่ใกล้ประจุค่าน้อยโดยไม่คิดนะโดยประจุค่าน้อยเราจะไม่คิดเครื่องหมายบวกลบของประจุ ฝั่งนี้นะ และคราวนี้เมื่อมันอยู่ใกล้ประจุค่าน้อยมันมีอีกนิดเดียวเองน้องฟังก็คือว่า โจทย์2ข้อนี้ตรงนี้เป็นโจทย์ข้อที่1โอเคนะครับนี่คือข้อที่1แล้วนี่คือข้อที่2 โอเคสองข้อนี้พี่ส่ายตั้งโจทย์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นประจุชนิดเดียวกันและประจุต่างชนิดกัน หน้าที่น้องลองหาประจุค่าน้อยก่อนประจุค่าน้อยของข้อแรกคือตัวไหนครับดูเลขครับเลข4นี่คือประจุค่าน้อยถูกไหมถูกไหมนี่คือประจุค่าน้อยอ่ะดูข้อนี้ประจุค่าน้อยของข้อนี้คือซ้ายหรือขวาถ้าไม่มองเครื่องหมาย ตัวไหนเลข4ใช่ไหมถูกไหมครับเลข4เพราะมีค่าน้อยถูกไหมครับดังนั้นตัวนี้ก็คือประจุค่าน้อยเราไม่เอาเครื่องหมายถูกไหมครับเข้าใจไหมก็คือได้เลข4โอเคเนาะจากนั้นดูต่อและยังไงต่อให้น้องจำว่า จุดสะเทินจะอยู่ใกล้ประจุค่าน้อยใช่ไหม ในกรณีที่ประจุชนิดเดียวกัน จุดสะเทินจะอยู่ใกล้ตัวนี้แต่อยู่ระหว่างแปลว่ากะคร่าวๆแถวๆนี้นี่คือจุดสะเทิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เป็นประจุต่างชนิดกันจุดสะเทินจะไม่อยู่ระหว่างแต่จะอยู่ด้านข้างใกล้ตัวน้อย ดังนั้นมันจะอยู่ตรงนี้ พอนึกออกไหม ทันไหมฮะฟังอีกรอบนะ ถ้าเป็นประจุชนิดเดียวกันจุดสะเทินจะอยู่ระหว่างใกล้ตัวค่าน้อย โอเคไหม ถ้าเป็นประจุต่างชนิดกันจุดสะเทินจะไม่อยู่ระหว่างแต่จะอยู่ด้านข้าง ใกล้ตัวที่มีค่าน้อยเข้าใจไหม โอเคเนาะฟังทันเนาะต่อไปนะครับเราจะมาคำนวณกันนะน้องเตรียมตัวฟังดีครับพี่จะคำนวณให้ดูเลยก็ตั้งชื่อว่านะครับตัวนี้ก็คือเป็น Q1 เห็นไหมตัวนี้ก็เป็น Q อะไร Q2 โอเคนะครับจุดสะเทินวัดไปยัง Q1 เราตั้งชื่อตัวนี้เป็น R1 โอเคไหมครับตัวนี้วัดไปยัง Q2 ตั้งชื่อว่า R อะไร R2 แต่ R1 บวก R2 ได้เลขอะไรได้เลข10ฟังทันไหมเข้าสูตรครับน้องดูสูตรเร็วมาดูสูตรกันเราตั้งสูตรว่าไงครับเราตั้งสูตรว่ามีวงเล็บใช่ไหมครับมีวงเล็บยกอะไรด้วยยกกำลังสอง โอเคเนาะฝั่งนี้จับหารกันเตรียมตัวนะครับอันนี้ใส่ R นะครับให้น้องใส่ R1 โอเคไหมตัวนี้ก็ใส่ R อะไร R2 ตัวนี้ใส่ Q อะไรครับ Q อะไร Q1 คือเลขอะไรเลข9ถูกไหมใส่เลข9แล้วใส่ Q2 นะครับก็คือเลขอะไรเลข4จากนั้นหน้าที่น้องคือกำลังสองถอดรูทครับถอดรูทครับพอน้องถอดรูทปุ๊บเนี่ยกำลังสองจะไม่เหลือแล้วใช่ไหมกำลังสองหายแล้วนะหายแล้วถอดรูทด้านขวาครับรูท9ได้อะไรครับรูท9ได้3รูท4ได้อะไรครับได้2ทันไหมทันไหม ทันเนาะโอเคเนาะต่อไปน้องฟังนะครับถ้าข้างบนนี้พี่ส่ายใส่ R1 พี่ส่ายใส่ R1 ข้างล่างคือ R2 น้องดูรูปสิครับ R2 ของพี่เท่ากับ10ลบ R อะไรลบ R1 ดูทันไหมครับ R2 ตรงนี้เท่ากับเอา10ทั้งหมดลบกับ R1 แปลว่าตัว R2 ตรงนี้นะครับพี่ส่ายจะต้องใส่นะครับเลข10ลบกับ R อะไรลบกับ R1 ตามทันไหม จากนั้นทำไงต่อคูณไขว้ครับน้องเอา2คูณ R1 ก็จะกลายฝั่งนี้เป็น 2R อะไร 2R1 แล้วน้องย้าย10ลบ R1 ไปคูณฝั่งนี้กลายเป็น30กระจายด้วยนะ30ลบ 3R อะไร R1 ย้ายลบ 3R1 ไปบวกกับ 2R1 เป็น5อะไร 5R1 เท่ากับฝั่งนี้คือ3อะไร30ย้าย5ไปหารได้ R1 คือเลขอะไร6เซนทันไหม ถ้า R1 6เซน R2 กี่เซนเนาะ R2 กี่เซนถ้า R1 6เซนก็เอา10ลบ6ได้ R2 ใช่ไหมฟังทันไหม R2 R1 เนี่ยได้6เซนใช่ไหมได้6เซนแปลว่าตรงนี้เอา10ลบ6เหลืออะไรครับ R2 คือ4ดังนั้นเอา10ลบ6เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ4เซน โอเคปะได้คำตอบเรียบร้อยออกแน่ๆแบบนี้โอเคเนาะ เข้าใจเนาะโอเคคราวนี้น้องมาดูครับถ้าข้อนี้ล่ะ เอาไงอ่ะไม่มีอะไรน้องก็ตั้งชื่อเลยให้ไอเนี้ยชื่อว่า Q อะไร Q1 ตัวนี้ชื่อว่า Q อะไร Q2 อย่าลืมนะครับสูตรนี้เราไม่คิดเครื่องหมายประจุนะไม่คิดเครื่องหมายประจุนะโอเคนะครับประจุต่างชนิดกันจุดสะเทินอยู่ด้านข้างใกล้ตัวน้อยถูกไหมครับค่าน้อยตัวนี้น้องก็ให้จะเป็น Q1 วัดจากจุดสะเทินไปยังตรงนี้ก็ตั้งชื่อว่า R อะไร R1 ตั้งให้ตรงกับชื่อประจุครับ วัดจากจุดสะเทินตรงนี้นะครับ วัดไปเลยนะครับวัดจากนี้วัดไปยังประจุหมายเลข2 Q2 ตรงนี้ก็ชื่อว่า R อะไร R2 โอเคไหมตั้งสูตรเหมือนเดิมเลยตั้งยังไงครับตั้งว่าวงเล็บกำลังสองถูกไหมครับเท่ากับหารกันฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้เราก็ใส่ R1 R2 อันนี้ใส่ Q1 Q2 Q1 เท่าไหร่4 4น้องอย่าตกใจไมโครถ้าน้องใส่ไมโครเข้าไปปุ๊บตัวนี้ก็คือ9แล้วน้องก็ใส่ไมอะไรไมโครไมโครตัดอะไรไมโครอย่าตกใจนะมันตัดกันได้ครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องหน่วยโอเคไหมและน้องดูดีๆครับว่าถ้าพี่จะเอากำลังสองหายไปก็คือถอดรูทใช่ไหมแปลว่าตอนนี้นะครับของเราด้านนี้นะครับกำลังสองไม่มีแล้วส่วนด้านนี้น้องถอดรูท4กับ9ถอด4ได้เลยครับได้2ถอด9ได้อะไรได้3ตามทันไหม โอเคเนาะแล้วตัวนี้น้องใส่ R1 แล้ว R2 จะใส่อะไรไปดูกัน ดูดีๆดูดีๆ R2 ตัวนี้ดูดีๆมันเท่ากับ10บวก R1 ใช่ไหมดูทันไหม R2 คือยาวๆยาวๆต้องเอา10บวก R1 แปลว่า R2 ตัวนี้ก็คือเอา10ถูกไหมครับบวกอะไร บวกกับ R1 แล้วน้องก็คูณไขว้อย่างนี้คูณไขว้อย่างนี้ถูกไหมน้องจะแก้สมการได้ R อะไรมาได้ R1 โอเคไหมครับแล้วเอา R1 ไปหา R อะไร R2 โอเคไหมก็จบเรียบร้อย โอเคนะนี่คือแนวข้อสอบของจุดสะเทิน ซึ่งมีโอกาสออกแน่นอน น้องทำแบบนี้นะรับรองว่าได้คะแนนอย่างแน่นอนโอเคไหมครับงั้นจบเรียบร้อยเนาะ